ปกติบางคนเข้าสังคมเก่งซะด้วยนะครับ แต่มันไม่ใช่เรียกว่าการแสดงนะ แต่มันต้องไปใช้พลังพอสมควรในการทำเรื่องพวกนั้นน่ะแล้วหยุดจากตรงนั้นน่ะเราขออยู่กับตัวเอง ไอความรู้สึกแบบนี้มันคืออะไร หลังๆเนี่ยผมเริ่มมาอ่านนะมันน่าจะเป็นเรื่องของ introvert เขาก็บอกว่า introvert เนี่ยมันเหมือนกับแบบว่าการอยู่คนเดียวแล้วมันเติมพลังให้กับตัวเองได้มากกว่าที่มันจะออกไปข้างนอกเนาะ introvert เนี่ยไม่ใช่คนที่แม่งไม่ได้อยู่ในสังคมไม่ได้นะพอดีเดี๋ยวผมเดินพูดมาถึงตอนนี้เดี๋ยวผมลองเปิดอ่านว่าใครแม่งเป็นแบบเราหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ว่าตอนแรกผมว่าไอ้กูแปลกหรือเปล่าวะที่กูเป็นแบบนี้ แต่ว่าก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจเนาะผมว่าเขาบอกว่า introvert เนี่ยเขาจะชาร์จพลังด้วยการอยู่คนเดียว อันเนี้ยผมเป็นแต่ก่อนผมไม่เป็น ผมต้องมีเพื่อนตลอดเวลา แล้วก็ต้องมีความสุขกับเพื่อน แล้วก็ไปทำให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็ไปทำให้เพื่อนมีความสุข อันเนี้ยคือสิ่งที่ผมเป็นเนาะอันที่สองก็คืออะไรเนี่ยเข้าสังคมได้ปกติบางคนเข้าสังคมเก่งซะด้วยนะครับ แต่พอเข้านานๆมันจะรู้สึกเหนื่อย แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบแบตหมด คือผมเป็นคนเข้าสังคมได้นะครับ เป็นคนที่แบบว่าขึ้นเวทีได้ออกงานได้ทุกสิ่งอย่างทำได้หมดนะครับ แต่เมื่อทำถึงจุดหนึ่งแล้วจริงๆแม่งแบบมันไม่ใช่เรียกว่าการแสดงนะ แต่มันต้องไปใช้พลังพอสมควรในการทำเรื่องพวกนั้นน่ะแล้วหยุดจากตรงนั้นน่ะเราขออยู่กับตัวเอง ก็เหมือนมีสติอะอยู่กับตัวเองแล้วมันใช้ความคิดได้ดีต่อมาก็จะชอบวางแผนคิดไตร่ตรองนะครับในเมื่อเราได้อยู่คนเดียว เลือกที่จะพิมพ์มากกว่าโทรนะครับเนี่ยผมก็เริ่มโทรบ้างแล้วล่ะส่วนใหญ่ก็จะพิมพ์เนาะเดี๋ยวหลังๆเนี่ยผมจะโทรหามาพูดคุยกัน คิดก่อนพูดระวังคำพูดบางครั้งก็คิดมากอันนี้ก็คิดว่าทุกคนเป็นนะไม่ต้อง introvert ก็เป็นรักความสงบไม่วุ่นวายกับใคร ก็เราก็ไม่อยากวุ่นวายกับใคร ไม่อยากจะไปว่าใครหรือไปตำหนิใครหรืออะไรเขาก็มีวิถีของเขาเนาะเราก็มีวิถีของเรา ไม่ชอบที่คนเยอะพลุกพล่านบ้านคือที่ safe zone อันนี้เป็นหลังๆเป็นนะครับแล้วก็ห่วงความส่วนตัวประมาณหนึ่งนะครับ ก็เป็น หลังๆก็เป็น แต่ก็กำลังจะบอกทุกคนว่าทุกคนที่เป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ แล้วก็เราก็ควรเดินออกมาอยู่ในสังคมอยู่ในกลุ่มเพื่อนหรืออาจจะเป็นใช้ชีวิตบ้าง แล้วถึงเวลาถ้าคุณแบบจะ introvert 100%เลยมึงก็ไม่มีเพื่อนอ่ะอยากเป็นอย่างนั้นมึงก็ไม่มีเพื่อนอ่ะนะ